สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องอี Channel ค่ะ
เจอกับเราสองคนเป็นประจำทุกวันนะคะ ช่วงเที่ยงแบบนี้จ้า วันนี้อีททำนี่ค่ะ ผัดหน่อไม้ดองหรือว่าซุปหน่อไม้ดองนะคะ ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูค่ะ กินกับถั่วฝักยาวนะคะ น้องต้นข้าวมีหนังไก่ทอดกรอบๆจ้า นี่ค่ะ ก่อนจะกินอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะจ๊ะ ฝากกดถูกใจให้ด้วยค่ะ มาค่ะ มากินผัดหน่อไม้ดองด้วยกันแซ่บๆจ้ะ กินกับข้าวสวยเหมือนเดิมนะคะวันนี้ มาค่ะ มาเลยมาเลย แซ่บๆนำกัน โอ้ นี่ค่ะ คำแรกกินเผื่อพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่จ้ะ คำใหญ่ๆเลย นี่ค่ะ ใช่ป่ะ
ใส่สิ
กินข้าวกัน มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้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 ยนี่จ้า
อยากกินอ่ะ
ผัดหน่อไม้ดองแซ่บๆจ้ะ
อยากกินอ่ะ
ลูกเหรอ เผ็ด กินถั่วไปก็แล้วกันเนาะ ได้ค่ะ
อยากกินอยากกิน
เนี่ยเดี๋ยววันหลังแม่ทำให้นะ
มันเอา มันละน้องเอามามันละเอาเลยอ่ะ
หนังไก่ของเราค่อนข้างกรอบๆเลยค่ะ กรอบมากเลยเนาะ กรุบๆเลย กรุบๆกรอบๆค่ะ ผัดหน่อไม้ดองก็แซ่บ แซ่บหลาย ผมกินถั่วมาบอกเนี่ย ผมแม่ เส้นนี้มันยาวค่ะตัดก่อน นี่ค่ะ
แม่หนูว่าหลายขวบมากกัน
นะ จับแบบนี้
แต่น้องจะกินอันไหนดีอ่ะ
หน่อไม้กำลังเปรี้ยวพอดีนะคะ เราจะชอบออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
น้องชอบหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
จ้ะ กินข้าวก่อน ตรงนี้เรากรอบเลย หนังไก่ ผัดหน่อไม้ใส่หมูนะคะ ใส่หมูใส่โหระพาค่ะ ใส่โหระพาหอมๆ กรอบเลย
แม่น้องหาเหนียวเหนียวที่มันเหนียวเหนียวอ่ะ
นี่ก็ได้ เหนียวเหนียว อีกกลัวมันจะล้นปากไปคำใหญ่ นี่ค่ะ
กินเลย อยากกินมาก
อร่อย
นี่ไงเดี๋ยวนี้
กรอบป่ะ
เหนียวเหนียวอร่อยนะ
เหนียวแบบนี้เหรอ
ลองขึ้นดูขวดก็มันดึกก็มันมีเหนียวเหนียวตรงนี้น้องชอบ
คนเราชอบเป็นเหนียวเหนียว ดูเลยค่ะ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมมาก่อนกินต่อฮะ หามาดีๆ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้อีทกับน้องต้นข้าวก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ